สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L4508 DT นะคะ มาพร้อมชุดบุ้งกีนะคะ ลูกค้าตัวนี้ราคาไม่แพงค่ะ บอกเลยนะคะ สภาพดีแล้วก็เป็น 45 แรงม้านะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวนี้สำหรับ L4508 พร้อมชุดบุ้งกีนะคะ สภาพตัวเครื่องค่ะ ลูกค้าตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะ สวยพร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อไม่มีรอยรั่วซึมนะคะสำหรับ L4508 นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะอยู่ที่ 1,659 ชั่วโมงนะคะ สภาพดีค่ะ นี่ค่ะ ดูใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อเป็นสีเดิมๆนะคะรถสวยนะคะตัวนี้ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าดอกเต็มนะคะ สภาพสวย ยางหลังนะคะ ดอกยังดีอยู่นะคะ สภาพยังพร้อมใช้งานอยู่นะคะสำหรับ L4508 พร้อมชุดบุ้งกีนะคะ ตัวนี้ มาดูด้านหลังของรถค่ะ ด้านหลังของรถนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ สภาพใช้งานมาไม่เยอะนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ซิลล้อซิล PTO ปรับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานกันเลยนะคะสำหรับ L4508 DT พร้อมชุดบุ้งกี่ตัวนี้นะคะ ยางดีทั้ง 4 เส้นค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะ รถสวยเดิมๆนะคะ นี่ค่ะ สำหรับ L4508 นะคะ พร้อมชุดบุ้งกี่ตัวนี้นะคะ ราคานะคะอยู่ที่ 298,000 บาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าถูกมากๆ 298,000 นะคะ พร้อมส่งให้ฟรีนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรสอบถามได้เลยนะคะ 0819136451 นะคะสำหรับใครที่ได้ไปใช้ถือว่าคุ้มนะคะ เฉพาะชุดบุ้งกีอย่างเดียวก็เป็นแสนแล้วนะคะ ลูกค้าสนใจรีบจับจองเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันค่ะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ